มาเมื่อใดก็เห็นแต่ต้มหน่อไม้เนาะ
ก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละอาหารหลัก
เอออาหารหลักมีแต่หน่อไม้
แม่น
ซุน้องกินตลอดบ่มี
บ่มีเงินสิซื้อ
บ่ได้
บ่มีเงินจะซื้อ
แม่น
อ๋อ
เออ
มีก็ยังบ่ได้กิน บ่น้อง ดนๆได้กินเทื่อนึง
มีแต่หน่อไม้นั่นแหละเนาะตัวบ่ได้ซื้อนั่นเนาะได้กินตลอด
แม่น แม่น
ในเฮือนนี่มีหยังที่แบบสิ่งที่อยากได้อยู่บ่
ไม่ไร
ที่ต้องการที่สุด
ข้าว ข้าว
ข้าวกิน
แม่น ข้าว
อยากได้ข้าวเนาะ
กินบ่พอแม่น
เออสุด
แล้วตอนนี้นะพอได้มีอยู่บ่ข้าวกินนะยังอยู่บ่
ยังอยู่อันนั้นแหละ ยังหน่อยเดียว
ยังน้อยเดียว
แม่น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องกะติกับทีมงานพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยและกะ บ่าวโกยสามคนหาก็ฮอดเทือนน้อง แต่ว่ามาสายนิดนึงบ่ฮู้ว่าน้องไปไสน้องกำลังมาแต่พู้น เออ โห้ยๆๆๆคอยแน่เด้ มาใช้น้องกะติ
มาซื้อขนม
สบายดีตอนเช้า
สบายดี
โอ้มาซื้อขนม อยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
น้ำน่อง
อยู่กับน้อง
แม่น
อืม พ่อแม่ไปไสเบิดพ่อแม่น้อง
ออกสวนแล้ว
เออน้องพักผ่อนมื้อนี้
เราทำ
แม่น
เว้ยหมด
โอ้ยกายเพิ่นพี่น้องเอ้ย แนวใดจะคือเอื้อเอื้ออยู่
สวัสดีเด้อสิ เพชรพี่น้องกินเมี่ยงกินเมี่ยง
เพชร กินเมียงโอ้หัวแกเมาข้างบ่หรือว่านอนดึก
โอ้ภาษาเพิ่นแม่น นอนดึกตัดคลิป
อืม
เมื่อย
เมื่อยเนาะผู้
นั่นเลย
บักโกยเป็นไงปังงางอยู่ สงสัยนอนรับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้แจ่วขิงบ่นี่ บ่าวผู้ไทยกินคนเดียวจนยังเบิดพี่น้องเอ้ย
ขอหน่อยกินเด้อ ต้องมีด้วยเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังน้องกะติ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ต้มเฮ็ดหยัง
สิกิน
เอาไว้กิน
แม่น
ว้าวพี่น้องเอ้ยอาหารหลักเพิ่น หน่อไม้หน่อไม้ยังหน่อไม้ไร่บ่หน่อไม้บงนี่แหละหน่อไม้ไร่ยังใส่ผู้
เจ้าเราใส่เด้อ
บ่มีหยังกินก็มีแต่ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เอาขนมกันเนาะน้อง
ทางนอกเขาแต่อีโตนชีวิตน่าสงสารอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารหลักๆที่ว่าเขาเจ้ากินส่วนหลายต่างเขตชนบท มันก็แซ่บเด้กันเพิ่งกินแต่หนึ่ง โอ้ อันนี้หมักน้ำเต้าพี่น้องเอ้ย จักตะโอยเข้าวายังน้องกะติน้ำเต้านี่นะ หมากไอ้ช่างทางอันนั้นคือว่าอร่อยอร่อยบ่ทางมังกร พี่น้องเอ้ยเพื่อนเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้เพื่อนครัวอันนี้บอนน้องเพิ่นนอน
เอาน้ำใส่ต้มนี่
อันนั้นบอนพ่อเพิ่นนอนกับน้องเพิ่น
บ่เนาะ
น้ำน้ำจิ้ม
มาเมื่อใดก็เห็นแต่ต้มหน่อไม้เนาะ
ก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละอาหารหลัก
อาหารหลักมีแต่หน่อไม้
แม่
สิต้มหยังบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
ต้มมี
ต้มมีอีก
แม่
พวกหน่อไม้ต้มมี
หน่อไม้ก็จะหน่อไม้ไล่บ่ บ่
หน่อไม้ลาย
ไผไปหาน้องบ่
ไปหานำกันสองคนกินนี่กับเขา
นะ ป้าไปหาหน่อไม้แล้วบ่โกยมาจนไปหาหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้หยอกซื้อบ่ได้ไปสติอานาไปหาผู้เดียวเรา ไปแต่เช้า พอดีเรากลับมาก็เลยได้เห็นเราต้มหน่อไม้
มีจักซ่องเท่าไดมีอยู่บ้านนอกเขาขาย
หึ
ซ่องเท่าไดมีนะทงเท่าได
ห้า
ทง5,000
แม่
เอาไปดูเบิ่งซองหนุ่มกันครับ ถ่ายเบื้องหลังเอาเฮา
ถ่ายเบื้องล่างกับพูดแล้วถ่ายทางล่างชาวกะเต้ไปเลย
ให้ FC ได้เบิ่ง อันนี้แหละแบบ เบื้องหลังของทีมงานเฮาถ่ายคลิปแบบนี้พี่น้อง
ฮ้อนเนาะน้องกะติเนาะ
ฮ้อน
อยู่ใกล้ไฟทะเลแห่งฮ้อน
ห่อนกันลุกมาอยู่อันนั้น
เอาสิต้มมีบ่
ปลาแหละ
แม่น
ให้มันห่อนจนนั้นแล้วก็ลวกเอาก็ได้เออต้มเอา
เอามาที่ยันน้องฮ้อน อ้ายก็ฮ้อนคือกัน
โอ้ยนอนให้เจ็บหัวเลย หมักยัง หมักตองกะตี
ต่อ
สำคัญกับหมักตองเจ้า
มีไว้ๆพี่น้องเอ้ย
จะเห็นบ่
เห็นเลย
เพิ่นว่าซ่องหนึ่ง5,000นะ มีไทยเนาะนี่เนาะ เอามาจากประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ไวๆสำเร็จรูป ปลาหอนเนาะ
แม่น
ปานนั้นยังงามอยู่พี่น้องเอ้ย
มีพัดลม
ในเฮือนน้องนี่มีพัดลมบ่
บ่มี
ปลาเวลานอนนี่ซะ
ก็นอนในนั้นแหละ
ฮ้อน
เอาปึมนี่แหละมาพัด
ปุ่มวี่ซ้ำจนเมื่อยแล้วก็หลับไปเอง
หับสมัครเด้อหับสมัครมา
แม่น
เอาปืนพัดให้
มาเอาบ่คนวี่ให้
เอา
ถ้าพี่น้องเอ้ยจะอีตัวน้องอยู่
ยันถึกมือเด้อ
น้องน่ะนอนอยู่วันนั้นเนาะ
แม่น
แต่คนนอนอยู่ฮะ
สี่ห้า
หาคน อยู่นอกนี่เด้ซะ
น้องกับพ่อสองคน
โอ้ แต่ได้ว่ายิ่งนอนแต่ยิ่งซ้ายนอนแต่ซ้ายเนาะ
แม่น
ตัวพี่น้องเอ้ย
บ้านนั้นได้สิ
ไผใจดีก็ซื้อพัดลมให้น้องนี่เด้อ
อิหยัง
สมพันธ์กันบ่ได้
คันมีพัดลมก็สินอนง่ายเนาะตั้งอยู่วางกลางเลยรถ แล้วก็ซ้ายไปซ้ายมาพี่น้องเอ้ยได้ทั้งสองบอลสองหลอกเลย มาผู้ไทยก็สีบเลยยกเป็นอะไร
เผ็ดเผ็ด เผ็ดลึกเผ็ดลึก ว่าไฟคือว่าแห้งใส่ลูกนะ โอ้ ทุบๆเลย
แบบนี้แล้วสมมุติว่าคันบ่มีคนแล้วเนาะ
แม่น
มันแบบมันกลายมาใส่แป้น
อันตรายนะเพิ่น การจะแปลงใหม่รู้แล้ว ใช่
เอาผ้าหม้อนะกวบไว้มันกดไว้ได้
ผลละติเนี่ย
พดแล้วบ่พดก็มันฮ้อนๆแล้ว
เอาไปใช้รถ
ใส่เบิดเลยเนาะ
เออใช้รถ
ใส่หัวใจผมนะ
ใช้ใจน้องได้ด้วย
เอาออกก็ได้
ฮะ
เอาหน่อยหนึ่งคุใส่หน่อยหนึ่งก็ได้นะใจน้อง
เอาออกบ่ได้
อืม
อะไรวะ
อันนี้ต้มนอพี่น้องต้มนอไม้ สุกแล้วเต้นี่
ยัง
กินมั่ง
ถ้ามันสุกแล้วมันเป็นเหลืองๆบ่
ดึงเลย
คือมันก็คือบักมองสุกบ่ปกติ
โอ้ยยังไม่สุกฮะ
หน่อไม้สุกคือบักมองสุกคือกันบ่เป็นเหลืองๆอย่างว่า
ยัง
ต้มมี
สุน้องกินตลอดบ่มี
บ่มีเงินสิซื้อ
บ่ได้
บ่มีเงินจะซื้อ
แม่น
อ๋อมีก็ยังบ่ได้กิน บ่น้อง ดนๆได้กินเทื่อนึง
มีแต่หน่อไม้นั่นแหละเนาะตัวบ่ได้ซื้อนั่นเนาะได้กินตลอด
แม่
มื้อหน้าสิเอาเงิน
มีมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ย
บางทีมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อให้ก็มีเด้อซื้อมีซื้อหยังให้กิน
น้องว่า
บ่เคยกินเพิ่นกินอยู่บ่เคยบ่สู้ได้กิน
บ่สู้ได้กินแบบว่าเฮิงจังได้กินนะ เพราะว่าอยากซื้อก็บ่มีเงินซื้อ ถ้าผู้ใดใจดีก็ฝาก
ซื้อซอย เลย
ซื้อโอ้ยบ่แม่น
ซื้อให้น้องแน่
ซื้อให้น้องกินแน่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นซื้อซอยเด้อ
จักแก๊สจะได้ก็โอ้อยู่ได้ร่นเติบแล้วประมาณครึ่งเดือนบ่จักแก๊สหนึ่งนี่
แม่น
มันจักซองดอก30ซองบ่
30 30ซองก็ได้กินดนอยู่
มีก็หน่อไม้ตัวได้แซ่บน้องกะติ
แซ่บมี่
แซ่บมีแซ่บเนาะ
แม่น
เครื่องปรุงมันเนี่ยเอาถิ่มบ่นี่
บ่ใส่
ย่านว่า
เครื่องปรุงกับแกงเทศ ส่วนหัวใจก็ใส่ลงไป เอาลงไป
เอาใส่เลยนะไล่เลย
หลายแต่เด้
ใส่เลย เออถือว่ายังหรอก
อันเด้สงูสงเหงาอยู่
เอาเผ็ดลงไป
เนี่ย
ปักเพชร สดน้ำมันฮ้อนๆก็มีแห้งหมดแล้ว
ดาวเลย
เรื่องประเภทมีนี่มีไปไวนี่ได้แสบได้ข่อยว่าได้
แซ่บแซ่บ
หาบางคนเขามักไอ้หยังพวกสุกอกสุกี้หยัง
ยำยำ
ข้อยก็บ่มัก
พวกยำๆตระกูลยำๆข่อยบ่ปานใดข่อยก็บ่ไวนี่แบบคือว่าเคยกินแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
ไวๆ
กินแล้วมันมีแห้งได้ไวๆเขาก็เคียนอยู่ไวๆ
ข้อยมักแบบช้าๆข้อยบ่มักไวปานใด
ค่อยๆเนาะ
บัดช้าๆเนี่ยมันไวโพดตัวนี้
แต่ว่าส่วนหลายนะเขามักแบบไวๆเลย ไวๆมันสิ คัก แซ่บกว่า
เคี้ยวกว่าบ่
แซ่บกว่า
เพิ่นก็อยู่กับน้องเพิ่น3-4คนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อกับแม่ออกให้เบิด เพิ่นไปนอนเพิ่นบ่ น้องกะติ
บ่ ตอนแลงมา
ตอนแรกมาโอ้อยู่ไกลบ่ให้น่ะ
แม่น ไก่
คันเนี้ยย่างไปหรือว่าขี่รถ
ย่าง
ว้
ถามแน่
อืม
ในเฮือนนี่มีหยังที่แบบสิ่งที่อยากได้อยู่บ่
ไม่ไร
ที่ต้องการที่สุด
ข้าว ข้าว
ข้าวกิน
แม่ ข้าว
อยากได้ข้าวเนาะ
กินบ่พอแม่
แล้วตอนนี้นะพอได้มีอยู่บ่ข้าวกินนะยังอยู่บ่
เออ
ยังอยู่อันนั้นแหละ ยังหน่อยเดียว
ยังน้อยเดียว
แม่
อยู่ไส
ส่วนหลายเพิ่นไปรับจ้าง
ทางล่างค่ะ
ข้างล่าง
เด้ บางคน
เอ๊ะอยู่นี่
แม่
ขออนุญาตเด้อ
คันได้เงินแล้วจังได้ซื้อข้าวเนาะน้องกะติ
แม่ แม่
คือว่ายังหลายอยู่แต่ว่า
เฮ็ดไร่พี่น้องเอ้ย
ใกล้สิเบิดแล้วแหละ ยังหลายแต่ว่าใกล้สิเบิดแล้ว
ส่วนหลายเฮ็ดไร่แล้วมันบ่กุ้มเด้บ่โกย
บ่กุ้มบ่กุ้ม
สมาชิกผลาย5-6คนนี่นะ ไร่ก็โอ้มันบ่คือหน้าเฮาเด้คันเฮ็ดนานี่ป้าโธ่ จัก5ตา10ตานี่ก็โอ้สมควร
เฮ็ดไร่นาต้องเปลี่ยนตลอดปีละบ่อน
มันคือจังๆบ่มีน้ำเลย
มันบ่ใช่น้ำเนาะบ่ใช่สดน้ำ
จังบ่มีนะ
บ่น้ำก็หลายอยู่เดะ
มันเข้าในเส้นมันบ่มีมันหลายกว่าหน้า
บ่น้ำเฮา น้ำนะเฮามาถอกใส่ตำลังก็ได้
เฮ้ย
เคยกินบ่แบบเอาน้ำมันเย็นใส่ตำลังนะ
มีแต่กินมีแล้วกินน้ำนะ
ตักให้น้องน้องนั่นน่ะ
จังได๋กัน มัน
ตักอันนี้เริ่มมาเผ็ดเนาะเผ็ดอ้ายนะ
ตักบ่ได้ว่ะ
ตักสลัดตักบ่ได้
บ่เผ็ดอ้ายบ่
เผ็ดอ้ายมันบักใหญ่ๆนึงเลย
อายมาที่เฮือน
เผ็ดหากมันมีสองหาก
กินต้มมีเลยบัดนี้เนาะ
มันคือตักบ่ได้ว่ะ
ตักใส่รถ
ลองแบบอาหารแบบ
ตักใส่
ตามธรรมชาติเนาะบางคนเนาะ แบบคือแบบหาได้หากินซำใดซำหนึ่งหั้นนะ อันนี้ที่แต่หน่อไม้เพิ่นบ่สุกซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ไปอะเลย มึงใครได้บังก็ไม่เจาะอะดะกู
น้ำขาดมีกัน
ค่อยลองเบิ่ง
เอา
ลองชิมมึง
แซ่บเว้ย
แซ่บ บ่แม่นหิวข้าวบ่
ไม่หิวข้าวไม่ได้หิวข้าว
แม่น
มื้อเช้าก็เซ็นตอนเที่ยงก็เซ็นเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยฮ้อนๆๆอยู่เฮือนน้องนี่
มีของอันนี้คือมันเป็นแบบนี้วะ
ก็มีพัดลมคือสิมีแฮงไคแน่
ว่า กินบ่ได้เด้นี่คันบ่มีไม่ถูกแบบนี้
อืม
นี่นะนี่นะนี่นะ
เอามือก็ได้นะสิเป็นหยังเนาะ
กินได้ไหมน้องกะทิยับเข้าไหมยับมาเอา หรือว่าสิให้ชุบไม้ป้อนบ่
ก่อนก็ได้
กินเองก็ได้ ยืดจะเต้น
แซ่บอยู่บ่มีใบไทย
แอมเด้อ
ย่า โอ้มีอันนี้ก็มีบักเพชรเนาะ
อ่ะมีหมกเพชรเฉย
นี่นะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดผลิตใหม่บ่จัก
พิเศษ
สวม
กินดิบหมดกัน
แล้วจึงได้กินอาหารแซ่บๆเด้อ
เนาะ
นี่
โอ้มีนี่บ่มีน้ำเด้อแบบเลย
มามา
กินเองก็ได้
ผมอยากกินคนสิป้อนอยู่
อืม
ตัดเอาเส้นมาโลด
อืม
กินไม่ได้เลย
แซ่บ
เอามือน้องนะขีบมาเลยอย่ามาจูนี่เลย
เป็นไม้ทูได้อยู่ เอามือขีบ
หอนพี่น้องเอ้ย หาย้อนน้องนอนกลางคืนเนาะเพื่อสิรับ
แม่น
วี่จนเมื่อยพุ่นแล้วแหละจังรับพี่น้องเอ้ย ถ้ามีพัดลมจักหน่วยนี่ตั้งกลางถือว่าเย็นเบิดสองเบื้องเนาะบ่าวไทยเนาะ
แบบไทยยังกินอยู่
บ่กินบ่เข้า
มาต่อ เอาเลยสองปั่นเลย กินตีไป
เอา ตัว อยู่นอกนี่กินหยังก็คือว่าแซ่บเนาะ
เพื่อนเฮ็ดบ่กินบ่แซ่บ
อย่า บ่แม่นอยากมากินต้มมีน้ำหนองบ่
อืม ไอ้บ่าวเอ้ย ต้องมีเด้อไอ้บ่าวเอ้ย
สะอ่อนจ้ะเด้
มือเจ้าคือยาวแต่เด้ คนลาวหรือคนต่างประเทศ
บ่ตุ้ย
บ่เจ้าเอาหูให้เบิ่งบางเทื่อน้องกะตี้หูเด้
มัน
ในนี่เราคอมเมนต์ใน TikTok นะครับเบิ่งก่อน โอ้สัญญาณ
กินแล้วแล้วก็วี่วี่วี่พี่น้องเอ้ย
มีพัดลม
เพื่อสิเย็น
น้องมีพัดลมอยู่เฮือนน้องพี่น้อง อากาศอบอ้าว
โอ้พี่น้องเอ้ยหากะกินมีแล้วว่ะ แล้วก็สิพากันไปพักผ่อนถ้าน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกตอนแรกๆให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อน เพราะว่าหากะกินมีแล้วมันร้อนพี่น้องเฮือนเพิ่นบ่มีพัดลมนี่ สองห้องแล้วก็เฮือนต่ำๆทางนี่พี่น้องเอ้ย คือสินอนยากเนาะยามคืนเนาะน้องเบล
แม่น
เพื่อสิหลับเพื่อว่าแหละพี่น้องเอ้ย คือเห็นแต่สมัยตะกี้ นอนร้อนๆแนวนี้ อยากได้อยู่บ่พัดลมน้องเบล
อยากได้
ถ้ามีผู้ซื้อให้หรือว่าผู้สนับสนุนนี่เอาอยู่บ่
เอา
เอาเนาะ
เอา
ย่านแต่บ่ซื้อให้เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยถ้า FC เห็นคลิปนี้ก็ ฝากในเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อพัดลมให้น้องแหน่ หน่วยหนึงก็ตั้งไว้ทางกลางนี่ก็ซ้ายไปซ้ายมาก็สิเย็นเบิดแหละทั้งพ่อทั้งแม่ พอเป็นสองล็อกเพิ่นเอาแต่ฟ้ามาขันเมียทางเฮือนเพิ่น เป็นในสถานะยังคือเก่าเนาะ
คือเก่าโสดคือเก่า
ยังโสดคือเก่า โสด 100% บ่หรือว่าแนวใด
แม่น ลอย
พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นว่าทางนี่ผู้บ่าวเขาบ่สู่เขามาดินเนาะคันเห็นกันในเฟซในหยังกับมีแต่ทักแต่ลมดินซื่อๆเนาะ
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ยคันไผอยากล่มอยากทักหาน้องก็ ทักได้เด้อพี่น้องหรือว่าอยากสนับสนุนช่วยน้องเป็น พัดลมบ่หรือว่าเป็นเงินค้ำเล็กๆน้อยๆช่วยน้องซื้อข้าวซื้อน้ำมานะ อันนี้บอลอยู่บอนนอนเพิ่นก็คือสิยังขาดเคินอยู่ดอกเพราะว่าเห็นแต่ว่าเสื้อบอลหนึ่งกับทางนั้นน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิปิดไปนี่ซ้ำนี่ก่อนเพราะว่าให้น้องพักผ่อนตอนแรกแหละ น้องว่าสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังในหนึ่งข้าวเป่าไฟบ่หรือว่าอาบน้องอาบน้ำต่างๆจะพอกันใหม่เทื่อหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนบ๊ายบายนะน้องเบล